ฟังหลวงตาสิ้นคิดครูบาทุยก่อนนอนทุกอาทิตย์เรื่องสมมุติรู้สึกปล่อยวางมีสติทุกเรื่องมีโอกาสจะไปกราบนมัสการซองดูฮีกูว่าจะตั้งชื่อกูอยู่นี่กูเป็นพระก่อนมันเอาไปตั้งก่อนมันเกาหลีเลยนะซองดูฮีทำคอนเทนต์ทำคิดดังเลยตอนนี้มาใส่กางเกงในเมียเป็นดังอีกคนชอบบ้าๆทำธรรมดาโลกไม่จำเมื่อก่อนหลวงตาชอบไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ซองดูฮีหลวงตากับไอ้ซองดูฮีนิสัยเหมือนกันหลวงตาก็ชอบดูฮีเหมือนกันหลวงตานี่เรียกว่าซบดูฮีก็ได้ไอ้ซองดูฮีมันโพดฟังครูบาทุยว่ากันมันรู้สึกว่าปล่อยวางว่างั้นเออเห็นไหมมันทุกข์นะถ้ามีมีมีสติรู้จักวางมันก็จะเบาจะเกิดปัญญาที่จริงปัญญาของเขาเก่งตั้งแต่มันเริ่มต้นใหม่ๆหลวงตาดูเพราะว่าสมัยนั้นหลวงตาเข้าไปเรียนรู้โซเชียลใหม่ๆจะนำธรรมะไปพูดอย่างไงให้คนเข้าใจให้คนอะไรไปไปสู่คนได้